ก็สวัสดีทุกท่านนะพวกผมครับ armsuzurun นะครับแห่ง Fuck You Picture รายการมาแอสเทคเอ็มทีวีมันจะมา cast เกม Ghost Rider Part 4ต่อครับนะครับลำลุนนะครับ หลังจากที่ขับมอเตอร์ไซค์ครับเราจะไปด่านต่อไปครับ Section 3 The North Gate โหดสู้อีกแล้ว Calling Relating เริ่มมาเลย ตัวเฮียโอ้โหมาถึงจะใส่กูเลยแล้ว ไหน ขอฟื้นฟูหน่อย ไม่นานก็ลืมได้เหมือนกันแหละ แค่ 3-4 วันกูก็ลืมหมดแล้ว ไป ลุยต่อ ไม่พังนาทีเฮ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่าหนามตกใจ มาจะลุมกูจะลุมกู จะลุมกู จะลุมกูแล้วจะลุมกูแล้วจะลุมกู ตีล่วงหมด ไอ้หน้าปลาทอด มันจะเอาอีกเหรอใครจะเอาอีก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  เฮ้ยรู้สึกว่าด่านนี้เราจะชะลอไปเยอะเนี่ย รู้ว่าจะช้าไปเยอะ มา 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 มึงต่อยกูวะมึงต่อยกูวะ แย่แย่ เฮ้ยรู้สึกจะช้าไปเยอะเลยเนี่ยเป็นไรวะ แต่วันนี้ frame rate จะตก มึงเป็นใครอันหนึ่ง ตีล่วง ไม่ตายกูก็ชก มา ตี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 พัง อธิบาย combo เลยว่า attack เฮ้ย อุ้ยตกใจเฮียนึกว่าจะล่วงซะแล้ว แม่งเอ้ยเอาซะกูกลัวเลย อันหนึ่งข้างบนมีอะไรวะ ข้างบนมีอะไรมีอะไรมีอะไร ต้องลงมาให้แปลงร่างข้างบนวะ ทำไมเปิดเมื่อกี้ถูกแล้ว อ่ะอันนู้นก่อนก็ได้ อู้ตกใจแม่งเอ้ย ทำกูเสียวดาก อ้าวรอให้กูโดนกระทืบใช่ไหม รอให้กูมาโดนกระทืบเนี่ยนะ มาดิมาดิ มาดิ มา เอาตกลงไปทางไหนกันแน่วะเนี่ยกูไม่เข้าใจ ทำกูงง อ่ะหลอกให้กูมาโดนลุมกระทืบแล้วไอ้สัตว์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  มาดิ จะลุมหัว จะลุมหัว เป็นไปไม่ได้ impossible อุ้ย ต้องใช้โซ่นี่หว่าลืมตีเลยแม่งไม่ล่วงเหรอ มึงไม่ล่วงให้กูเหรอ นี่เนี่ย โหอีดอกนี่ โดนตีตายแม่งเลยไป ไปต่อยต่อย เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหนี่เนี่ยมึงจะพ่นใส่กูเหรอ ตีแบบเรียบง่ายครับ มันหลอกให้กูมาโดนกระทืบอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ นี่ตีล่วง ตีล่วงสองตัวเลยมาดิ มาอะไรมึงต่อยกูเหรอเล่นทีเผลอเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งเหมือนปีศาจแอมเนเซียมาก ไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฟืองนี่หว่าเฮ้ยนี่มันเด็กช่าง เด็กช่างลงนรก สัตว์ นี่เนี่ยนี่เนี่ย ไปต่อ เจอตัวเหี้ยอะไรอีกโห นี่ อ่ะ มึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไรกับมันนี่เนี่ย นี่ตีให้ล่วง ทำอะไรกูได้ ล่วง เฮ้ยมึงมาไงเนี่ยนี่ อะไรอะไร ไป หลอกให้โดนมันกระทืบ ไปไปไป หมดยังเนี่ยยังไม่หมดอีกอะ อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงอะไรมึง ไปไปไป ไปไปต่อ Finish the game to unlock next level จะเจอตัวเหี้ยอะไรอีก นี่เนี่ย น่าเป็นด้านบนแล้วเว้ยคนนี้ ให้กูโดดขึ้นอีกลำบากขี้เลย มึงด้วยมึง กระโดดต่อยหน้านี่ ไปมันขึ้นไม่ก็ไม่ต้องขึ้น เอ้าลืมอีก ทางแม่งลายเหมือนกันเลย อะไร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  ไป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  ไป อุ้ยเจอเฮียนี่อีกแล้ว มึงเป็นอยู่ตัวเดียวทั้งเกมเนี่ย นี่ใช้เดิมวิธีเดิมวิธีเดิม เฮ้ย นี่วิธีเดิมวิธีเดิม วิธีเดิม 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 เฮ้ย นี่ ถอยก่อนดิ ไปอยู่ใกล้เกินก็ไม่ดีนะจ๊ะ เอา ไปไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่นะ นี่นะ นี่นะขำที่อะไร ขำที่อะไรตีวิธีเดิม โอ้ วิธีเดิม จะชนะแล้วจะชนะแล้ว เฮ้ย เร็ว เนี่ยเสร็จกูแล้วแหละ วิธีเกียนวิธีเดิม นี่นะนี่นะ ไปเร็ว นี่นะ นี่ไง นี่ไง จะขำน้ำเพี้ยจะชนะแล้ว ชนะแล้วครับ ตายที่เหอะ ให้กลุ่มกระทืบอีกเหรอ นี่ตีร่วงหมดอะ นี่เนี่ยฟาดล่วง จะเอาก็มาจะเอาก็มาได้หมด นี่เอาล่วงหมดอะ ลงทางไหนอะ ยังไม่จบอีกเหรอ ตกใจเฮียเอ้ยอุ้ยตรงนี้ตกไม่ได้ นี่ฟาดล่วง นี่เอาให้ล่วงแค่นั้นแหละ มึงจะเอาอีกเหรอ อ่ะ ผ่านด่านเนี่ย โอ้ไม่ ไป ไปต่อ เมื่อไหร่จะจบวะ ในเลยนี้ไปไม่จบผมเลิกก่อนนะครับ โหนานๆยิ่งตัวใหญ่ขึ้นเว้ย นี่เคาะเคาะ เอาไปสองจอก ตายตายตาย มาดิ ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ นั่งลำเก๊กนั่งเก๊กนั่งเก๊ก มา อย่าจบได้ทำกูรำคาญมาก อุ้ย อย่าเพิ่งรีบพ่นอย่าเพิ่งรีบพ่น มึงอะมึงอะ ทำพี่อะไรเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ บ๊ายบาย